เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NRK Mobile Gaming นะครับนะรายการที่สามารถรับชมกันได้ทุกระดับชั้นทุกหย่อมย่ากันเลยทีเดียวนะวันนี้นับว่าเป็นความตื่นเต้นอย่างหนึ่งมากนะครับคุณผู้ชมที่มีเกมใหม่จาก NetEase นะครับเข้ามาอีกแล้วนะฮะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยนะฮะนั่นก็คือเกมอะไรเอก
Tom and Jerry Chase ครับผม
นะวันนี้ก็ฟีกกับเอก008 ตามเดิมนะครับตามฉบับของ NRK Mobile Gaming นะก็ความจริงนะครับคนไอ้แก๊งคนในแก๊งจีได้ถูนเรามีเยอะแยะแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะมาฟีกกับเอกซะมากกว่าเนาะวันนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวอะไรเอก
ครับผม ก็วันนี้ผมจะเล่นเป็นโรบินฮูดด้วยกันนะเล่นเป็นฝ่ายหนู
อ๋อจะเล่นเป็นหนูนะครับผมก็จะเล่นเป็น เจอรี่ธรรมดานะฮะเป็นเจอรี่ร่างอะไรนะเขาเรียก skin hacker นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนั้นนะครับนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับคนดู เอาแล้วฮะตอนนี้ก็จับคู่เจอแล้วนะครับนะตอนนี้ก็มีผมลีลาอยู่คนเดียว <laughs> โอ้โหเจอเป็นไอแมวอ้วนนี่นะฮะ หวั่นไหมเอก
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
โอเคตามนั้นนะเอกบอกไม่กลัวนะฮะล็อกมาก่อนเลยเอกเขาก็เอาเป็นโรบินฮูดมาโอ้โหไลนิ่งว่ะ
เฮ้ยโอ้ยเค
<laughs> ไม่ธรรมดา
เอาเรื่องประเด็นคือกูไม่เคยเจอด้วยไง
ไม่รู้จะรับมือยังไงไง
เออ
เฮ้ยชิบหายแล้วไม่เป็นไรความแปลกใหม่
ไม่เคยเจอไม่เคยรู้ด้วยว่า skill ไอแมวตัวนี้มันเป็นยังไงไง
คือถ้าเกิดเป็นทอมเป็นบุชหรือว่าเป็นไอ้ทอฟฟี่เนี่ยคือเจอมาหมดแล้วนะฮะ
เออ เออแต่รอบนี้คือไอตัวนี้ตัวแรกเลยเพิ่งเจอด้วย
ไอตัวนี้คือเป็นเกมแรกนะครับที่เจอก็มาลุ้นกันนะฮะนับว่าก็เอาเป็นว่าเขาเรียกอะไรเป็นความแปลกใหม่นะครับระหว่างอัดคลิปอันนี้เป็นคลิปแรกเลยที่ทำนะเพิ่งเล่นมาเมื่อวานนี้เวลเพิ่งจะ11เองนะฮะ ใครเนี่ย help me นะฮะ help me ได้เป็นจุดเด่นนะฮะเกมนี้มันจะมีจุดเด่นเรื่องของ skin ด้วยนะฮะ collection อะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
อันนี้ผมก็จะไปที่ห้องคุ้มกันนะครับเอกไปห้องไหนอ่ะ
ถ้าอยู่ข้างบนอยู่ห้องนี้
เอ้ย ไอ้เหี้ยออกมาไม่ทันไรเอ้ยมันเอาเรื่องนะเนี่ยไอ้เหี้ยมาถึงมาทุบไอ้หุ่นยนต์กูพังเลย
ใช่เหรอ
เอาเรื่องนะเนี่ย
เรื่องเรื่องอ้าว
บอกแล้ว
อุ้ย
<laughs> มันเอาเรื่อง
ไอ้เหี้ยไปเร็วมากเฮ้ยไปเร็ว
เว้ยไอ้เหี้ยชักจะกลัวแล้ว <laughs> ชักจะกลัวแล้ว
ไปเร็ว
กูชักจะกลัวแล้วตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยมันทุบพังสามคันติดเลยเฮ้ยมันทุบแม่นเกินทุบแม่นอ่ะ
เออ เกินนี่อ่ะไอ้เหี้ยแมวตัวนี้มันจะโกงเกินไปหรือเปล่าวะ
มันทุบแม่นอะหรือว่าวงตีมันกว้างวะไม่แน่ใจ
ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่คือแมวตัวนี้จุดเด่นของมันคือความรวดเร็ว
ใช่ตามก็ตามเนื้อเรื่องอะนะ
ใช่ชีสถูกค้นพบ ตอนนี้ที่ลานหน้าบ้านถูกค้นพบชีสแล้วนะฮะเกมนี้ก็จากที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่ามันก็จะเป็นแนวDead by Daylight นะครับผมลืมอธิบายตอนต้นคลิปนะ มันเป็น Dead by Daylight ผสมกับแนว 2D Side Scrolling นะครับธีม Tom and Jerry นะก็มันไม่กดดันดีนะครับคนดูมันออกแนวแบบหัวร้อนแบบฮาๆนะครับเมื่อคืนก็เล่นกับเอกมา
เฮ้ยดูดิมีเพื่อนโดนจับแล้วแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเนี่ยมันเกรียนเกิน มึงมาเฮลมีอะไรตอนนี้แป๊บนึงกูเดี๋ยวกูไปช่วยใจเย็นเพื่อนอดใจไว้ก่อน
เดี๋ยวรีบไปช่วยเองเดี๋ยวรีบไปช่วยดัน
โอเคโอเคโอเคดันละดันละ
โอ้โห
โดนเหรอ
ไปเอ้ยกูอีกแล้ว
แป๊บนึงเพื่อนกูกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังวิ่งไปช่วย เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ตื่น ไอ้ราชาตื่น มึงจับเพื่อนกู
อ้าวเจ๊
ไหนวะอยู่ไหนวะ มึงเอ้า นี่ มึงซ้ำซ้อน เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงปิดประตูหาพองเหรอ เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยแม่งไวชิบหาย
ไม่ทัน
เฮ้ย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  เฮ้ย เมาโอ้ย จุกบัตเตอร์จุกบัตเตอร์ไอ้ไอ้ เอ้ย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 
เฮ้ยเหยียบเด็กแก้วเวรเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
มาดิสัตว์มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ
เฮ้ยกู
เฮ้ยทำไมมันมาไล่กูได้ล่ะเนี่ย
เอ้ยเหี้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอกรอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
เอ๊ะ มึงรู้จักว่าไอ้เหี้ยพับจีอ่ะโดดร่มอ่ะ
กูขอดันชีสก่อน อ่ะเดี๋ยวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมาไวจังวะ
ซอยข่อยแน่
ใจเย็นใจเย็น
ซอยข่อยแน่นั้นผลักไปเลย
โดนจับเหรอ โอเคโอเค
ผลักไปเลย ผลักไปเลย เออ โดน โดนโดนโดน
เอ้ยเอ้ยดันเสร็จแล้วดันเสร็จแล้วไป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 
เออ
เราไปช่วยเพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยเอ้ยมันจับแมวแทน
เอ้ยเออแมวตัวนี้พอเวลามันตีเราจะสวนมันกลับไม่ได้เว้ย
เออตัวอื่นมันสวนได้ไง
เห็นเลยเมื่อกี้อ่ะมันตีแล้วมันล็อก skill เราไว้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังกับกูบอนี่
เอ๊ะเอกเอกเอกประตูเอกประตูข้างหน้าข้าปิดเอาไว้นะ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
<laughs> ไปเลยกูให้เพื่อนกูรอดกูรอดเอง <laughs> ไปเลย
เอ้ยอีกก้อนเดียวอีกก้อนเดียวอีกก้อนเดียว
ไป
โอ้ยไอ้เหี้ยล่วง
ก็
ไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ
ล่อเอง
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ตื่นอีกแล้วโอ้ยโอ้ย
กูล่อให้เพื่อน
เย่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 พ่อมึง มันร้องเหี้ยอะไรวะมันร้องเย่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 พ่อมึง
ไป โดนจนได้ว่ะเพื่อน
โดนเหรอ
เออโดนจนได้อะ
กูกำลังไปช่วย
โดนจนได้โดนจนได้ มาแล้ว
รอดยัง
ครึ่งหลอดเอง
รอดยัง
ยัง โอ้มันกลับมาแล้ว
เอ้ย อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเป็นงานเป็นงาน
สวยสวยสวย
มันเป็นงานมาก
หมายถึงเพื่อนน่ะเหรอส่วนมึงกูจะช่วยมึงเอง
มาไม่ใช่ ไอ้แมวนั่นน่ะมันเป็นงาน
เออ แม่งไปเลิกไปกันแล้วเอ้ยไอ้มันล่วงแล้วมันล่วง ไอ้เหี้ยล่วง ไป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 เร็ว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  เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้แมวถังขยะ ไอ้เหี้ย skill มันคือถังขยะหรือว่าอะไรวะ
ถังขยะถังขยะ
เอ้ยเจอแล้วไป
โอ้ยเศษแก้วอีกแล้ว
ว้าว เอ้ยกูไม่ได้จะแดกนม ไปเอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนใบกูโดนใบ เพื่อนช่วยกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยังวะ
เอ้ยมึงจะโวยวายหาพ่อเหมือนเด้พ่อมึง ไอ้เหี้ย ไอ้ กูเอาระเบิดก่อนเอาระเบิดก่อน เอ้ยไอ้เหี้ยดีมันไม่ได้หมายหัวกู อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพังแล้วพังแล้ว
พังแล้วเหรอ
พังแล้วพังแล้ว
เดี๋ยว
เอาเลย
กำลังไป
ไม่เอา
เอ้ยนะว่ะ
เออ เออไอ้เหี้ยกูโดนตบร่วงก่อนพอดีเลยไอ้เหี้ย
ก็
เออ
ผมได้เอ็มนะครับเกมนี้คุณผู้ชมยังหล่อเลยนะครับคนดู <laughs> เอ้ย skill แมวตัวนี้ถ้าเล่นเป็นน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว
นะฮะก็ตามนี้นะครับคนดูเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกสักเกมแล้วกันนะครับคนดู โอเคตอนนี้ก็มาเข้าห้องแล้วนะฮะไปกดพร้อมกันนะครับนะโอ้โหทอมมี skin ด้วยครับคนดู
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องผมก็จะเล่นเป็นเจอรี่ตามเคยนะครับนะเป็นเจอรี่แฮกเกอร์ตามเคย เอกเขาก็จะเอาเป็นนักสืบนะครับเพื่อเอามา support นะครับเพราะว่า skill ของเจอรี่นักสืบนะครับมันจะ support ทีมได้เนาะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วใช่แล้ว
ตามนั้นนะฮะ
ลองช่วยเพื่อนได้
ไปดูกันนะฮะจะสนุกมันจะโหดมันฮาแค่ไหนนะฮะ
เฮ้ยนี่ด่านอะไรเนี่ยไม่ได้ดู
อันนี้ไม่มั่นใจว่ะเมื่อกี้ลืมอ่านเลยฮะ <laughs> เมื่อกี้ที่ตรงล็อบบี้
ลืมอ่านชื่อด่าน
เมื่อกี้ตรงล็อบบี้ลืมดูมันจะมีบอกชื่อด่านอยู่
เออ เอ้าทำไมมีหนูหลุดไปตัวนึง
อันนี้ไม่มั่นใจอ่ะ มาได้เป็นจุดเด่นว่ะตอนนี้
โอเค
เข้ายังเพื่อน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเค เฮ้ย ด่านนี้ไม่เคยเห็นว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย นี่มันด่านเรือนี่ว่ะ
เฮ้ยด่าน
ด่านใหม่ ด่านใหม่
ทำไม ไปเจอด่านนี้
เฮ้ย เจอชีสละ เฮ้ย มี perk ด้วย มีน้ำยา perk อยู่
อ๋อมันใช้เป็นน้ำยา
โอเค ห้องนี้มีอุปสรรค รู้สึกว่าด่านนี้อุปสรรคจะเยอะมากนะครับคุณดู
ไอ้หมา
ในห้องกัปตันนะ ตอนนี้อยู่ในห้องกัปตัน เพราะฉะนั้นกูจะไปห้องอื่นละวอนเอ้ย หมา <laughs> เฮ้ย ทำไมมัน
อ๋อนี่มันด่าบนเรือเหรอเนี่ยด่าบนเรือเหรอ
ใช่ใช่เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย สำรวจให้ครบ สำรวจให้ครบ
ได้เค้กมาแค่สองก้อนเองอีกก้อนหนึ่งหาไม่เจอว่ะ
อ้าว หายละ ไปห้องกัปตันก่อนเลย เฮ้ย ระวังระเบิดนะเพื่อน
โอเคโอเค
ด่านนี้มีระเบิดด้วยว่ะ มันมีระเบิดที่มันวางไว้กับพื้นเต็มเลย โอเค ได้ชีสมาแล้ว ตอนนี้กำลังดันชีสนะครับ
ต้องทำความเข้าใจกับด่านนิดนึงว่ะไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้จะว่าไม่ค่อยได้เล่นหรือไม่ได้เจอเลยดีกว่า
ใช่ ไม่เจอเลยด่านนี้ พูดอย่างนี้ถึงจะถูก
นะ ที่ก้อนแรกผ่านไป อะไรอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เฮ้ย อยากได้ perk สายตายาวอ่ะ แต่ขึ้นไม่ถึง ตัวเตี้ยไป <laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งก้อน
โอเค เฮ้ย มันอยู่ข้างล่างว่ะ
แมวเดี๋ยวกูเอาระเบิดเวลาไปเคลี้ยงใส่หน้ามึงเลย
เฮ้ย แมวเล่นไม่เป็นเว้ย แมวไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่
ปาระเบิดไปแล้วเอ้าไอ้เหี้ยระเบิดติด
<laughs> เอ้ย เดี๋ยวอีกนิดเดียวเว้ย ดันชีสก่อน ก้อนที่3กำลังจะมา ก้อนที่3กำลังจะมา ดันเรียบร้อย ก้อนที่4 ก้อนที่3แล้วก็ต้องมีก้อนที่4เอ้ย แล้วมึงล่วงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วมึงจะเด้งดึงหาพ่องเหรอ เอานะฮะตอน
มันหยิบไม้อะไรมาตี
เจอเหรอ <laughs> เจอเหรอ
โอ้ยอุ้ยเหี้ย
ใจเย็นเพื่อน ตอนนี้ข้ากำลังไอ้ดันชีสอยู่
จับเลย โดนจับเลยโดนจับเลย
โดนเหรอ
โดนจับโดนจับ
เดี๋ยวคนกำลังไปช่วย ตอนนี้ข้ากำลังผลักชีสอยู่ เฮ้ย อีกก้อนนึงนะมึงก็ไปเก็บดิวะ
อุ้ย ดี
เกิดอะไรขึ้น
โดนจับอีกแล้ว
โดนจับบ่อยจังวะ โอเค ตอนนี้ขาดอีกก้อนนึง โอเค เฮ้ย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนดันชีสก่อน ตอนนี้รอดแล้วใช่ไหม
รอดแล้วเอ้ยมึงอย่ารอดดิกูจะกินเค้กไอ้เวน
เอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยกินน้ำก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว ไปใส่ก่อนไปดันก่อนไปดันก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยเตรียมเอกเตรียมปลาลูเตรียมปลาลู
ได้
นิดเดียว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 
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาได้ไงวะ เฮ้ย เอา
เฮ้ยทำไมเรือมันเอียงอ่ะ
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยทำไมเรือมันไปโคงเคงอย่างนี้วะ
ไม่รู้ดิ
เองเป็นป่ะเองเป็นป่ะ
ไม่เป็นนะโอ้ยไอ้เหี้ยโดน เฮ้ย ไปหาของปลาลูก่อนเร็ว
เออได้ โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเรือทำไมมันโค้งเคงงี้วะ
เออเรือมันโคงเคงว่ามันทำให้เราเดินกลับได้อ่ะ
เออ โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูดาว ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย แมวตัวใหญ่แม่งกระทุบอย่างเดียวไอ้ช่วยกูก่อน
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
โอเค โอ้อันนี้แม่งไล่แต่กูแล้วคันนี้ เฮ้ยเค้กอยู่ตรงหน้าเลย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปช่วย โอเคเอ้าไอ้เหี้ยทำไมไม่กินวะ เรียบร้อยมาได้เวลาป่วน วันนี้ต้องป่วน อื้อ หนึ่ง
เฮ้ยโดนตีไปแล้ว
เอ้ย บูททีมก่อนบูททีม
อุ้ย อื้อหือ
โอ้โห มึง เฮ้ย ชิบหายละ เฮ้ยชิบหายละใครโดนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยแม่งเกี้ย
เนี่ยทำลายรูก่อน
โอเคโอเค
ทำลายรูก่อน
แม่งวิ่งตามกูอย่างเดียวเลยเฮีย
โอ้ย
ช่วยเพื่อนก่อน โดนเหรอ
เออ รูพังรูพัง
เฮ้ยไป
ไอ้เหี้ยแต่กูโดนจับแทน
โดนอีกแล้วเหรอ
เออ ด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไป
เฮ้ย
ออกรูเลยออกรูเลย
ไอ้ นะเว้ย ใครได้ M วะ โอ้ไอ ไม่รู้ใครได้ M นะฮะ จากที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คะแนนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เอาเป็นว่าลองโหลดเล่นเองนะฮะ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะ ลองเล่นเองนะฮะ เอาเลยฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับคนดูสำหรับการเล่น Tom and Jerry Chase ในวันนี้นะครับ เกมแนว Dead by Daylight มาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแนว Side Scrolling ที่แบบว่า คือจะพูดยังไงเดียเอง
มันก็สนุกกันแหละ
<laughs> คือมันอธิบายไม่ถูกอะครับคนดูคือ
ออกแนวน่ารักน่ารักหน่อย
ใช่ครับ คือมันทำให้เรารู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะสำหรับคนที่แบบว่าทันยุคของ Tom and Jerry กำลังรุ่งเรืองที่เป็นแผ่นซีดีอะเนาะ
ใช่ใช่
ประมาณนั้นนะ ก็เกมนี้นะครับ เป็นแนว Dead by Daylight ที่แบบว่ามีความหัวร้อน แต่ <laughs> เป็นความหัวร้อนที่แบบว่ามีความฮาในตัวนะครับ มันไม่ใช่หัวร้อนแบบทุบโต๊ะทุบคอมอะไรไม่ใช่นะครับ คืออันนี้มันเป็นหัวร้อนแบบฮาๆนะครับ คือเล่นขำๆคลายเครียดได้นะครับ อยากให้ทุกคนมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมนะครับ แล้วก็เอก008นะครับ ฝากช่องเอก008ไปด้วยนะครับ เพื่อนของผมเองนะครับ เอกมีอะไรจะพูดไหมเพื่อน
ก็สามารถโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมเกม Tom and Jerry Chase นะครับผม
ตามนั้นนะฮะ ก็อย่าลืมติดตามทั้งผมและเอกนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจได้ทำคลิปต่อกัน มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นต่อเหมือนกันนะครับ มันสนุกจริงๆนะครับคุณดู ต้องไปเล่นเรื่อยๆนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่สละเวลาเข้ามารับชมผลงานของพวกเรานะครับนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ฝันดีผีกัดตูดครับทุกคน เจอกันครับ